ตอนนี้อยู่บนเทือกเขาภูพาน จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเนาะพ่อฟังเนี่ยเนาะ
อยู่ฝั่งกาฬสินธุ์
ฝั่งกาฬสินธุ์ ฝนก็สิตกเทื่อสองเทื่อเนาะ
อืม
ใบไม้กับบ่บ่แห้งค่ะคันแม่เริ่มเริ่มมีสีเขียว
ใบไม้เริ่มเขียว
คนก็ย้านโควิดอยู่เนาะ รถบ่ค่อยมี คนบ่ค่อยไปเที่ยวเพราะปานใดหั้นแหมเพราะว่าคนย้านโควิด
ถึงสองนาทีแล้วบอก เห็นดิ
ผาเสวย ตอนนี้ฮอดผาเสวยค่ะ ตอนนี้เข้ามาในเขตของจังหวัดภูพานแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติภูพานนี่เนาะเมื่อกี้มันขึ้น
อืม
แล้วก็สิมี
สกล
เออ ภูพานจังหวัดสกลนคร เมื่อกี้ขึ้นป้ายว่าห้ามให้อาหารลิงนี่ไงเจอแล้ว
เพื่อนเลิฟ <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นฟังพุ่น
โอ้หุ่นหลายตัวอยู่ค่ะ
เพื่อนเลิฟเออมันหยอกกันกับลูกกัน
เป็นว่าห้ามให้อาหารลิง มีลิงอีหลี บางทีก็บ่เห็นเนาะ อันนี้มาตากพาลูกพาเต้ามาตากแดด
มันหนาวใช่ไหม ต้นไม้ต้นนี้สวยเนาะ
อืม มันแพเป็นโฮมดี
อืม ตั้งไว้แล้วปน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 
ลิงอยู่ฟังคุณก็มีนะโอ้ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว
โอ้ลิงน้อยอะไรท่านน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยตัวน้อยๆ
ลูกมัน
เออตัวน้อยๆลูกมัน
อืม
เพิ่นแนมเห็นบ่ผู้หลายอยู่แต่ว่าตัวน้อยๆพูดอีกตัวหนึงอยู่ไกลพุ่น เออลิงหลายอยู่เนาะเมื่อกี้ตัวน้อยคักเนาะ
อืม น้อยน้อยลูกมันออกใหม่
ลูกตัวน้อยๆเลยออกใหม่ๆพาลูกมาอั่นพิงพิงแดด สงสัยคงจะหมดแล้วล่ะ
ๆก็แวะดูของฝาก ให้กับ คุณลูกค้าที่ทางสกลนคร ก็ใช้รถคันนี้ครับวิ่งมานะครับก็เป็นซื้อของฝากนะครับเป็นยานของฝากอย่างนี้อยู่บนภูพานนะครับ อยู่แถวสร้างคอ เป็นยาง ถนนนี้นะครับที่ผ่า ถ้าบ่เกรงใจกลับไปถ่ายไหม
ตอนนี้กำลังจะลงลงเนินแล้วขึ้นเนินอีก แล้วสิไปฮอดวัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ เป็นวัดที่มีพระพุทธรูป พระพุทธรูปหยังพ่อ
พระพุทธอ่าพระ
ปาง
อ่าพระพุทธชินราช
พระพุทธชินราช องค์บักใหญ่เลยเนาะ องค์ใหญ่เลยค่ะ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่มาก อยู่นี่ก็แนมเห็นแล้วค่ะ นี่ มองเห็นละ มองเห็นแต่ไกลแล้วค่ะ
มองเห็นแล้ว บอก พุทธสีมาราม
โค้งปิ้งงู
ข้างหน้านี้เป็นน้ำตกคำมอง
ดอกไม้ไหม นี่แต่ดอกอันนี้บ่คล้ายๆดอกอีหยังก็พญาเสือพญาเสือโคร่งที่เพิ่นเอิ้นนะ
อืม
ที่ว่าเป็นดอกอัน ซากุระเมืองไทยเห็นไหม
อืม แต่ก่อนเสากิโลนี้ว่าเสากิโลที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย
นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วคนเฮ็ดบักหลายแล้วเนาะ
อืม
คนเฮ็ดเยอะแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นทางโค้งลงไปเพื่อเรียกว่าโค้งปิ้ง โค้งปิ้งงูค่ะ โค้งปิ้งงู สิบิดไปบิดมาเนาะคล้ายๆแบบว่า
อืม
ที่ที่เพิ่นเอิ้นว่าโค้งปิ้งงูว่าหยังเวลาเพิ่นปิ้ง ก็บ่มีไผปิ้งงูดอกว่าบ้านทางอีสานเขาสิเอิ้นว่าปิ้งเอียนเนาะ
อืม
ปลาไหลอะปิ้งเอียน เพิ่นสิบิดไปนำมันไม้หีบแหมเป็นโค้งๆแบบนั้นล่ะ ทางลงทางลงภูพานก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าโค้งปิ้งงูค่ะ
จะเห็นทางอีกด้าน
มองไปค่ะ จะเห็นถนนจะโค้งลงไปสั้นค่ะ อันนี้กำลังขี่ขี่มาอ้อม อ้อมลงไปก็จะลงไปข้างล่างค่ะ ทางจะเป็นโคดโคดโค้งโค้งลงไปค่ะ โฆษณาน้ำแข็ง
<laughs>
<laughs> กิมซุนไอมีทุกที่ ทุกจังหวัด ตรงนี้เป็นอย่างก็พอ
ตำหนักภูพานราช้นิเวศ
โอ นี่ สถานีตำรวจตาดโตน อ๋อนี่นี่นี่สีหอดนี่เนาะ
อืม
เป็นทางเข้า
อืมต่อ
พระตำหนักภูพานราชนิเวศ แต่ก่อนสิเป็นที่ประทับอันยามเพิ่นมาอันของอัน
เสด็จ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ
อืม
ยามเพิ่นเสด็จมาทางอำเภอ
มามามาสกล
ภูพานมาจังหวัดสกลนครเพิ่นสิมาประทับอยู่นี่พระตำหนักภูพานราชนิเวศ อันนี้ลงเขาแล้วค่ะ ลงเขาแล้วก็เป็นจังหวัดสกลนคร
รถ เอาบริวายเพิ่นยกมือใส่หัวเอา อืม อันนี้เป็นเจดีย์เป็นฐาน แบบใหญ่เลยตัวนี้ อืมวัดนี้เก่าแก่เดี๋ยวเบิ่งจากโบสถ์ นั่นเองมันลงไปเนี่ย
จ้ะ บ่ทัน <laughs> เห็นลิงแต่ว่าบ่หลายเนาะ
เออมันน้อยๆมันแล่นลงไป
แล่นลงไปจ้อย เลยบ่เห็น
เออบ่มีแนวกินแล้วล่ะไป
อันหม่องที่หม่องที่ลิงหลายๆเพิ่นเอามา <laughs> เอามาถ่ายบ่ทัน สิจอดถ่ายก็บ่ได้รถแล่นนำก้นกันน่ะ
มันขนาดแล่นไวนะมันนำก้นออกมาตลอดไปนี่
เออ จ้ะ
ไม่แน่นอนชะลอหรือแล่นไปเนี่ย
แล้วมาคันนี้สงสัยสิถ่ายลิง
อืม
<laughs> หมดแล้วจริงๆ เห็นตัวเดียว บ่รู้ว่าเข้าในกล้องบ่บุ
เดี๋ยว ไวก็ลิง
เออ พี่น้องเพิ่นเห็นบ่บุ <laughs> ไวเหมือนลิง <laughs> หมดแล้วแล้วนะพ่อนี่
เบิดแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นสุดเขตสกลเข้าในเขตกาฬสินธุ์แล้วบัดนี้
อืม
ช่วงนี้ลิงก็จะหมดละค่ะ อุ้ยแต่ว่า อันแสงยามมื้อแลงแหม
แสงงามเนาะ
งามอยู่เออถ่ายกัน อันนี้
ท่องภูพาน
เป็นเอ่อ จะกลับจากจังหวัดสกลไปกาฬสินธุ์แล้วค่ะคือถึงเขาภูพานค่ะ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ